안녕하세요 สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง OMK KPOP ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยกัน และก็ชวนทุกคนมาเมาส์มอยกันเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆ รวมไปถึงประเด็นต่างๆ ที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในวงการ K-pop นะครับสำหรับในคลิปนี้เนี่ยเราก็จะมาพูดถึงการ Happy Birthday Rose นะครับวันนี้เนี่ยเป็นวันที่แฟนๆ หลายๆ คนเลยมา Happy Birthday Rose กันนะครับใน Twitter เนี่ยคือ Hashtag พุ่งกระจายเลยไม่ว่าจะเป็น #EasyToLoveRoseDay และก็ยังมี Until I Found You Rose นะครับซึ่งก็เป็นเพลงที่ Rose เนี่ยมา cover เพื่อมอบเป็นของขวัญเนี่ยตอบกลับมาให้แฟนๆ เช่นเดียวกันนะครับ ลงในช่อง Official YouTube ของโรเซ่เองเลย บอกเลยนะครับว่าเป็นเพลงที่เพราะมากๆอยู่แล้ว พอโรเซ่เอามาร้องเนี่ยก็เพราะขึ้นไปอีกนะครับ ตามฉบับตามสไตล์ของโรเซ่เลย เป็นเสียงที่unique มากๆ แล้วก็ชวนให้เราเนี่ยฟังดูได้เรื่อยๆ ไม่มีเบื่อเลยนะครับ ใครที่ยังไม่ได้ฟังไปฟังกันได้เลยกับ Until I Found You จากโรเซ่นั่นเอง นอกจากนั้นนะครับในวันนี้เนี่ยเหล่า member จาก Blackpink ก็มา Happy Birthday Rose ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ เริ่มกันที่คนแรกเลยนั่นก็คือลิซ่านะครับ เพื่อนซี้คนสนิทของโรเซ่มา Happy Birthday Rose ด้วยการอัพ IG Story นะครับ เป็นรูปที่ทั้งคู่เนี่ยเซลฟี่เล่นด้วยกัน พร้อมกับอีโมติคอนลูกพีชนะครับอยู่บนแก้มคนละ 1 ลูกกันไปเลยเป็นลูกพีชคู่ของลิซ่าแล้วก็โรเซ่โมเมนต์แชร์ลิซ่าเนี่ยเรือแล่นกันแล้วนะครับในตอนนี้ลิซ่าก็เขียนแคปชั่นบอกว่า Happy Birthday to Rose แล้วก็มีอีโมติคอนที่เป็นกระรอกด้วยนะครับก็เป็นสัญลักษณ์ประจำตัวที่แฟนๆเนี่ยก็ใช้เรียกโรเซ่อยู่เหมือนกันว่ายายกระรอกน้อยนะครับลิซ่าก็มา Happy Birthday ฝาแฝดของเขาแล้ว เธอกับฉันกับฉันนะครับโรเซ่กับลิซ่าในโมเมนต์วันเกิดของโรเซ่นั่นเอง น้องเล็กก็มา Happy Birthday โรเซ่แล้วนะครับ พี่ใหญ่ก็มาด้วยเช่นเดียวกันกับพี่ซูย่านะครับ พี่จีซูนั่นเอง ลง IG Story รูปถ่ายคู่กันกับโรเซ่พร้อมกับมีรูปภาพโรเซ่อีโมติคอนภาพ GIF ต่างๆของโรเซ่เนี่ยมากมายเลยแถมยังมีภาพ GIF ของตัวเองด้วยนะครับ กับไอศกรีม Chilling ของจีซูนั่นเอง มาอันเดียวไม่พอนะครับ พี่จีซูเนี่ยยังมีอีกหนึ่งอย่างนั่นก็คือช่วยแชร์คลิป cover เพลง Until I Found You ของโรเซ่ด้วยนะครับ พี่ใหญ่ที่เปรียบเหมือนเป็นแอดมินของ Blackpink เนี่ยยังมีการช่วยแชร์คลิปวิดีโอของน้องด้วยคือน่ารักมากๆเลยสำหรับพี่ซูของ Blackpink พี่ซูของ Blink ทุกคนลิซ่ากับจีซูมาแล้วเจนนี่ก็มาเช่นเดียวกันนะครับ แชร์รูปของโรเซ่ที่เป็นรูป Official ในการ Happy Birthday วันนี้ สีชมพูพริ้งไปหมดเลย แถมยังมีแคปชั่นเป็นภาษาอังกฤษด้วยนะครับ เพื่ออวยพรแล้วก็ Happy Birthday โรเซ่นั่นเอง ไม่ได้มาแค่โพสต์เดียวด้วยนะครับ ต่อไปก็เป็นรูปที่ถ่ายเซลฟี่ด้วยกัน ครึ่งหัวใจคนละครึ่งนะครับ มาติดต่อกันเนี่ยหลายโพสต์เลยของเจนนี่มีทั้งหมดด้วยกันเนี่ยถ้วนๆเลยใน IG Story วันนี้ 3 โพสต์ 3 IG Story ปิดท้ายด้วยภาพสีขาวดำที่ทั้งคู่เนี่ยเซลฟี่ด้วยกันแบบเป็น feel น่ารักมากๆ 2 พี่น้องนะครับกระรอกกับเกี้ยวสาวอินเตอร์แห่ง Blackpink นั่นเอง และนี่ก็เป็นโมเมนต์น่ารักน่ารักนะครับ ระหว่าง member ของ Blackpink ที่ออกมา Happy Birthday Rose กันบางคนก็ลงรูปคู่ พร้อมกับแคปชั่นน่ารักน่ารัก แล้วก็ยังมีช่วยกันแชร์คลิปวิดีโอ cover เพลงของโรเซ่กันด้วย สำหรับในคลิปนี้นะครับใครที่เป็นเมนโรเซ่หรือว่าชื่นชอบโรเซ่เนี่ยก็มาคอมเมนต์มา Happy Birthday โรเซ่กันได้เลยนะครับคลิปนี้เราก็ต้องขอตัวลาไปแล้วไว้กลับมาเจอกันใหม่คลิปต่อไปครับทุกคนอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กันด้วยนะครับสวัสดีครับ